ลองนึกภาพตามนะครับว่าช่วงเวลาไหนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา หลายคนอาจจะนึกถึงลมหายใจแรก ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงนาทีแรกๆของชีวิต ที่ทีมแพทย์ต้องแข่งกับเวลาเพื่อปกป้องลมหายใจนั้น ในกระบวนการที่เรียกว่าการช่วยฟื้นคืนชีพทารกแรกเกิดครับ
แล้วในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ เกิดอะไรขึ้นบ้างใน 60 วินาทีแรกของชีวิตทารก1นาทีนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ในวงการแพทย์เขาเรียกกันว่านาทีทองหรือ Golden Minute เป็นช่วงเวลาที่ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำมันชี้เป็นชี้ตายอนาคตของชีวิตน้อยๆ ชีวิตหนึ่งเลยทีเดียว
แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของนาทีทองเนี่ยมันไม่ได้เริ่มตอนที่ทารกคลอดออกมาเป๊ะๆนะครับ จริงๆ แล้วมันเริ่มก่อนหน้านั้นหลายชั่วโมง หรืออาจจะหลายวันเลยด้วยซ้ำเพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่ากุญแจสำคัญที่สุดที่จะช่วยชีวิตเด็กได้ ก็คือการเตรียมตัวของทีมแพทย์ ต้องเป๊ะ ต้องพร้อมทุกอย่าง และคำว่าความพร้อมเนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างจริงๆนะครับ ตั้งแต่การคุยกับครอบครัวให้เข้าใจความเสี่ยงต่างๆ การ brief งานกันในทีมว่าใครจะทำอะไร แบ่งหน้าที่กันชัดเจน ไปจนถึงเรื่อง basic แต่สำคัญสุดๆ คือการเช็คอุปกรณ์ทุกชิ้นให้พร้อมใช้แบบ100%เต็ม เพราะเวลาหน้างานจริงเนี่ยมันไม่มีเวลาให้มาลังเลหรือวิ่งหาของกันแล้วแม้แต่วินาทีเดียว
โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วจริง ๆ นาทีทองได้เริ่มขึ้นแล้ว พอทารกคลอดปุ๊บ นาฬิกาเริ่มเดินทันที ภายใน 60 วินาทีนี้แหละครับ ทีมแพทย์ต้องประเมินสภาพของทารกให้เร็วและแม่นที่สุด เพราะผลที่ออกมาจะบอกได้เลยว่าต้องทำอะไรต่อไป
การประเมินที่ว่าเนี่ยนะครับ มาสรุปออกมาเป็น 3 คำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลย 1. คลอดครบกำหนดหรือเปล่า อันนี้ก็เพื่อดูว่าร่างกายสมบูรณ์ดีไหม 2. แรงตึงของกล้ามเนื้อดีไหม อันนี้จะบอกเรื่องการทำงานของสมองได้ และ 3. ข้อสุดท้ายหายใจหรือร้องไห้หรือเปล่า ข้อนี้ชัดเจนที่สุดเลยครับว่าปอดเริ่มทำงานแล้วหรือยัง
และคำตอบของ 3 คำถามเมื่อกี้ คือทางแยกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าคำตอบคือใช่ทั้ง 3 ข้อ ก็สบายใจได้ ทารกจะได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อรับการดูแลตามปกติไป แต่ถ้ามีไม่ใช่โผล่มาแม้แต่ข้อเดียว นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนดังขึ้นทันที ทีมช่วยฟื้นคืนชีพจะเริ่มทำงานตามขั้นตอนฉุกเฉินทันที จุดนี้เองครับที่การช่วยเหลือได้เริ่มต้นขึ้น
พอรู้ว่าทารกต้องการความช่วยเหลือปุ๊บ ทีมจะลงมือทำขั้นตอนเบื้องต้นทันทีเลยครับ เริ่มจากให้ความอบอุ่นก่อนเลย เพื่อไม่ให้ตัวเย็น แล้วก็จัดท่าทางเพื่อเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง จากนั้นก็เช็ดตัวให้แห้ง เป็นการกระตุ้นผิวหนังไปในตัว แล้วก็กระตุ้นให้หายใจโดยตรง ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันหมดเลยครับ คือช่วยให้ร่างกายของทารก เริ่มทำงานได้ด้วยตัวเอง
แต่ถ้าทำทั้งหมดนั้นแล้ว ทารกก็ยังไม่หายใจเองล่ะ ทีนี้ทีมแพทย์ก็ต้องไปต่อที่จุดตัดสินใจถัดไปทันทีเลยครับ นั่นก็คือต้องเข้าไปช่วยหายใจโดยตรงแล้วหรือยัง แล้วเขาดูจากอะไร สัญญาณเตือนหลักๆ มีอยู่ 2 อย่างครับ 1. คือทารกหยุดหายใจไปเลย หรือหายใจแบบเฮือกๆ 2. คืออัตราการเต้นของหัวใจ หรือที่เรียกว่า heart rate เนี่ยต่ำกว่า 100 ครั้งต่อนาที ซึ่งมันเป็นสัญญาณว่า เฮ้ย หัวใจส่งออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายไม่พอแล้วนะ ถ้าเจออย่างใดอย่างหนึ่งใน 2 ข้อนี้ การช่วยเหลือต้องยกระดับขึ้นทันทีเลยครับ
การยกระดับที่ว่าก็คือการช่วยหายใจด้วยแรงดันบวก หรือที่เรียกสั้นๆว่า PPV ครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะฮะ มันคือการเอาหน้ากากมาครอบจมูกกับปาก แล้วก็ค่อยๆ บีบลมเข้าปอดของทารก ฟืด ฟืด แบบนี้ เพื่อช่วยให้ปอดขยายตัวแล้วก็รับออกซิเจนเข้าไปได้ เหมือนเราไปช่วยหายใจให้เขาในจังหวะที่ถูกต้องนั่นเองครับ
และระหว่างที่ช่วยหายใจอยู่นี่นะครับ เทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลย เขาจะเอาเครื่องวัดออกซิเจนเล็ก ๆ ไปติดไว้ที่เท้าของทารก และเจ้าเครื่องนี้แหละครับ ที่จะส่งข้อมูลค่าออกซิเจนในเลือด กับอัตราการเต้นของหัวใจกลับมาให้ทีมเห็นแบบวินาทีต่อวินาทีเลยทำให้ทีมสามารถประเมินได้ตลอดว่าสิ่งที่ทำไปมันได้ผลไหม แล้วก็ปรับการช่วยเหลือแบบแม่นยำสุดๆ แต่มันก็มีกรณีที่ช่วยหายใจด้วยหน้ากากแล้วยังไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับ เช่น ดูแล้วหน้าอกทารกไม่ขยับขึ้นลงตามจังหวะที่บีบลมเลย ทีมก็ต้องรีบหาสาเหตุทันที เอ หน้ากากไม่พอดีหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรไปอุดทางเดินหายใจ ซึ่งถ้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องไปถึงขั้นใช้อุปกรณ์ที่ advance ขึ้น อย่างการใส่ท่อช่วยหายใจ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าลมเนี่ยมันส่งตรงเข้าปอดจริง ๆ มีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งครับ รู้หรือเปล่าครับว่าระดับออกซิเจนของทารกแรกเกิดเนี่ยเขาไม่ได้พุ่งปรี๊ดไปที่ 100%ทันทีเหมือนผู้ใหญ่อย่างเราๆนะครับ แต่มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ซึ่งตารางนี้แหละครับ มันก็เลยเหมือนกับเป็นแผนที่นำทางให้ทีมแพทย์เลย ว่าเออ นาทีที่ 2 ต้องได้ค่าออกซิเจนประมาณนี้นะ นาทีที่ 5 ต้องประมาณนี้ เพื่อให้การช่วยเหลือมันสอดคล้องไปกับการปรับตัวของร่างกายน้องเขานั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสู่สถานการณ์ที่ เรียกว่าบีบคั้นหัวใจที่สุดในกระบวนการนี้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราช่วยหายใจเต็มที่แล้ว แต่อัตราการเต้นของหัวใจของทารกก็ยังต่ำ ต่ำจนอยู่ในระดับอันตราย นี่แหละครับคือจุดที่ทีมต้องงัดไม้ตายออกมา นั่นก็คือการช่วยชีวิตขั้นสูง
และตัวเลข 60 นี่แหละครับ คือเส้นตายเลย ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจมันตกลงมาต่ำกว่า 60 ครั้งต่อนาที นั่นแปลว่าหัวใจไม่สามารถปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองและอวัยวะสำคัญอื่น ๆ ได้พอแล้วนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเลย ที่บอกว่าทีมต้องเข้าไปแทรกแซงการทำงานของหัวใจโดยตรงด่วนที่สุด
การแทรกแซงที่ว่าก็คือ การกดหน้าอกครับ
ใช่แล้วครับ เหมือนที่เราเห็นในหนังเลย ทีมแพทย์จะเริ่มกดหน้าอกของทารกอย่างนุ่มนวลแต่เป็นจังหวะ เพื่อช่วยให้หัวใจที่อ่อนแรงเนี่ย มันสามารถบีบตัวส่งเลือดที่มีออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้
แล้วจังหวะมันสำคัญมากๆครับ นี่เลย 3 ต่อ 1 นี่คืออัตราส่วนทองคำของการช่วยชีวิตทารกเลยนะฮะ หมายถึงกดหน้าอกไป 3 ครั้ง ปึ๊ก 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 แล้วก็สลับไปช่วยหายใจ 1 ครั้ง ฟืด มันคือการทำงานที่ต้องประสานกันเป๊ะๆเลย ทั้งทีมต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ในภาวะวิกฤตแบบนี้ แผนที่นำทางเรื่องออกซิเจนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ ลืมไปก่อนได้เลยครับ เป้าหมายตอนนี้ไม่ใช่การค่อยๆไต่ระดับอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการอัดออกซิเจนเข้าไปแบบ 100%เต็มสูบไปเลย เพื่อให้เลือดทุกหยดที่ถูกปั๊มออกไปเนี่ยมันมีออกซิเจนอัดแน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อส่งไปเลี้ยงสมองและหัวใจ
แล้วถ้ากดหน้าอกก็แล้วให้ออกซิเจนเต็มที่ก็แล้ว แต่หัวใจยังไม่ตอบสนองล่ะ ขั้นต่อไปคือการใช้ยาเข้าช่วยครับ ยาตัวนี้ก็คืออีพิเนฟรินหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่ออะดรีนาลีนนั่นเอง เขาจะฉีดยาตัวนี้เข้าไปเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงเลย เหมือนไปช็อตให้มันตื่น หวังว่ามันจะกลับมาเต้นด้วยจังหวะที่แรงขึ้นอีกครั้ง โดยจะให้ยาซ้ำทุกๆ 3-5 นาทีเลยครับ
แต่ถึงจะทำมาครบทุกอย่างตามตำราแล้วเนี่ย ทีมแพทย์ก็ไม่หยุดคิดนะครับ เขาจะเริ่มมองหาสาเหตุอื่นที่อาจจะซ่อนอยู่ เอะหรือว่าน้องจะเสียเลือดเยอะไป หรือว่าปอดอาจจะรั่วหรือเปล่า ซึ่งปัญหาพวกเนี้ยมันต้องแก้ให้ตรงจุด ไม่งั้นการช่วยชีวิตทั้งหมดที่ทำมาก็อาจจะไม่สำเร็จ
และแล้วเมื่อพายุลูกใหญ่ผ่านพ้นไป สัญญาณชีพของทารกเริ่มกลับมาคงที่แล้ว การต่อสู้ยังไม่จบนะครับ แต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไป จากช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย ไปสู่การดูแลอย่างใกล้ชิดหลังวิกฤต เพื่อค่อยๆ ประคับประคองร่างกายที่บอบช้ำให้ฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะจบลงอย่างสมบูรณ์ได้ก็ต้องมี 3 องค์ประกอบสุดท้ายนี้ครับ 1. คือการดูแลน้องอย่างต่อเนื่องในห้อง ICU 2. คือการสื่อสารกับครอบครัวอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และ 3. ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการที่ทีมแพทย์กลับมานั่งคุยกันเองครับ ทบทวนสิ่งที่ทำไปเพื่อเรียนรู้และพัฒนาให้ครั้งต่อไปดียิ่งขึ้น ทั้งหมดที่เล่ามานี้มันเลยไม่ใช่แค่ลำดับขั้นตอนทางการแพทย์ที่อยู่ในตำรานะครับ แต่มันคือซิมโฟนีคือบทเพลงที่เกิดจากการทำงานเป็นทีม จากความรู้และความทุ่มเททั้งหมดที่บรรเลงขึ้นพร้อมกันในช่วงนาทีทอง เพื่อต้อนรับลมหายใจแรกของชีวิตหนึ่งชีวิต และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในห้องคลอดในทุกๆวัน